สวัสดีค่ะ วันนี้ยูกิดีบูลจากช่อง Channel ศูนย์สุขภาพกระดูกและข้อนะคะ วันนี้ก็มาลงพื้นที่สัมภาษณ์ ลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราจริง ๆนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เดี๋ยววันนี้ยูกิจะพามาชมบรรยากาศการสัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศการสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ ทางนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็แสดงว่าคุณแม่ทานไปแค่2กล่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือเห็นผลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าแบบนี้นะคะ เราคะแนนให้ตัวดีบูล10คะแนนค่ะคุณแม่จะให้กี่คะแนนคะ
ค่ะ 10 คะแนนเลยค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า มีผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่เขามีอาการเหมือนคุณแม่เนี่ยคุณแม่อยากจะแนะนำยังไงอะคะเชิญประชาสัมพันธ์ให้ผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ค่ะถ้าคนไหนเป็นแบบคุณแม่นะคะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะกินได้ไม่คาวไม่ขมไม่เฝื่อนกินแบบง่ายๆเลยนะคะคุณแม่อยากจะแนะนำให้คนที่เป็นแบบคุณแม่ได้ทานกันแล้วก็จะได้หายแบบคุณแม่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีอาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ สามารถติดต่อที่ยูกิเบอร์โทร 0820399724 นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย